สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 22 ถึง 28 พฤษภาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการที่มีเรื่องให้กังวลนะคะ เรื่องของความเครียดต่างๆ บางรายเกี่ยวกับการมองโลกในแง่ร้ายนะคะ หรือการที่มีจิตใจที่อ่อนไหวเกี่ยวกับอารมณ์เกิดขึ้นได้ง่าย การงานนะคะ ช่วงนี้บ่งบอกถึงความเครียดนะคะ หรืออุปสรรค เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เข้ามาทำให้ชาวพฤษภคิดมากคิดเยอะได้นะคะ บางรายก็เกี่ยวกับบรรยากาศรอบข้าง เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าลูกน้องบริวาร ลูกค้านะคะ คนที่เข้ามาติดต่อเรานะคะ อาจจะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ มาให้ชาวพฤษภต้องจัดแจงจัดการ ช่วงนี้แผนนะคะที่วางไว้ก็ต้องมีแผนสำรองเผื่อไว้ด้วย เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพของคุณเองหรือคนในครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินยังต้องบริหารให้ดี เรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีปวดหัวปวดไมเกรน ความเครียดนะคะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เกี่ยวกับสายตาเปลี่ยนนะคะ อาจจะต้องตรวจเช็คตัดแว่นเป็นต้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ ความรัก ความไว้ใจนะคะ ถ้ามีเข้ามาต้องดูให้ดี การที่ต้องดูใจกันระยะยาวดีกว่า ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวานมากนักนะคะ ต่างฝ่ายอาจจะมีเรื่องของสุขภาพ หรือภาระเรื่องงานนะคะ บางสิ่งบางเรื่องอยู่ ทำให้ความรักจืดชืดไปบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ